ล่าสุด คุณมาลีพลโทมาลีโสเชียตาโฆษกกระทรวงกลาโหม ขออนุญาตเรียกนางดอกไม้ได้ไหมมาลีแปลว่าดอกไม้เราไม่ได้พูดไม่เพราะไม่ได้พูดคำหยาบนะนางดอกไม้คนนี้เป็นโฆษกของกัมพูชายืนแถลงข่าวเมื่อเช้าเลยบอกกัมพูชาหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนมาโอ้โหกัมพูชาเนี่ยเคารพ กติกาสากลเคารพผลการเจรจาบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่นางดอกไม้แถลงเมื่อเช้าเมื่อกี้เลยนะฮะ
មកយកព័ត៌មានពីការធ្វើការបច្ចុប្បន្នភាពអំពីការអនុវត្តបទឈប់បាញ់ជាបន្ទាន់រវាងកងទ័ពកម្ពុជានិងកងទ័ពថៃដោយជោគជ័យ នៃ
อยากให้นางดอกไม้ดูภาพทางซ้ายมือ ยังยิงระเบิดยัง โจมตีกันสนั่นเลยนะฮะ แต่นางดอกไม้บอกว่ากัมพูชาหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมาจนถึงแปดโมงเช้า ไม่มีการยิงอีกเลยทุกจุดทุกสมรภูมิ แล้วก็บอกว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปเนี่ย ผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ห้าของกัมพูชาแล้วก็กองทัพภาคที่สี่มีการประชุมกับแม่ทัพของไทยตามที่มีการตกลงกันไว้เรียบร้อย อยากให้มาลีลองดู ทางซ้ายมือมีเวลาให้ด้วยยังยิงถล่มกันอยู่เลย แล้วมาลีก็บอกนะฮะคุณผู้ชมนางดอกไม้เนี่ยบอกว่าเหตุปะทะที่เกิดขึ้นที่มันมีการยิงกันหลังจากข้อตกลงหยุดยิงไปแล้วเนี่ยกัมพูชายึดมั่นตามข้อตกลง กัมพูชาไม่ได้ยิงฮะ แล้วก็ยืนยันว่ามีการเจรจากันระดับผู้นำกองทัพของทั้งสองฝั่งแล้วนี่คือสิ่งที่นางดอกไม้พยายามที่จะ บอกต่อประชาคมโลกนะฮะคุณผู้ชมเชื่อได้แค่ไหน ภาพเนี่ยมันปรากฏออกมาแล้วอย่างที่บอกเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ประเทศไทยขอใช้สิทธิ์ในการปกป้องผืนแผ่นดินนี้ในการปกป้องกำลังพลปกป้องชาวบ้านและขอใช้สิทธิ์ในการทำลายอาวุธที่คุณใช้ในการฆ่าล้างประชาชนคนไทยนะฮะอันนี้ก็ต้องบอกนางดอกไม้เอาไว้นะฮะ
อืมส่วนทาง พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าก่อนเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะว่าสถานการณ์ชายแดนตอนนี้มันยังเดือดอยู่เลยและการประชุมระดับทวิภาคีที่จะมีขึ้นวันที่สี่สิงหาคมอ่ะมันจะเป็นไปได้ด้วยดีมันจะเป็นไปอย่างราบรื่นหรือเปล่าท่านบอกแบบนี้นะคะว่าขอให้เชื่อมั่นเพราะว่าที่ผ่านมาตนน่ะเคยดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธการทหารบกเสนาธิการทหารบกเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติมองครบในทุกมิติก่อนคุยกับมาเลเซียเนี่ยพูดคุยกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้นำเหล่าทัพไปแล้วเรื่องเวลาการหยุดยิง โดยเราจะปฏิบัติตามเงื่อนไข ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเพิ่มเติมนะคะว่าตอนที่ไปคุยที่มาเลเซียซึ่งท่านก็อยู่ในทีมไทยแลนด์ที่เดินทางไปคุยด้วย ทำไมถึงไม่มีการเจรจาแบบให้เอาอาวุธแต่ละฝ่ายออกจากพื้นที่ไปเลย ท่านบอกว่าตอนนี้สังคมบางส่วนอาจจะคิดเหมือนที่ที่สื่อมวลชนตั้งคำถามแต่ว่าเวทีเจรจาเนี่ยมันเป็นการพูดคุยกันในระดับผู้นำส่วนในรายละเอียดระดับแม่ทัพภาคเขาจะลงไปพูดคุยกันจะได้รู้ว่าอาวุธหนักแต่ละประเภทอ่ะ มันจะต้องเคลื่อนย้ายยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ ลองฟังเสียงดูค่ะ
ก็ ขอให้เชื่อมั่นนะนะ เงื่อนไขนะจะมีแค่ที่กองทัพบกขอมามีหกข้อจะให้มอบให้กับท่านแม่ทัพภาคที่สองและแม่ทัพภาคที่หนึ่งนำไปคุยจนฝ่าจะได้ข้อยุตินะครับถึงจะเข้าสู่ จี บี ซี เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนสบายใจได้ว่าการหยุดยิงเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดเมื่อคืนนี้แล้ววันนี้จะมาเล่นตะกร้อกินข้าวด้วยกันไม่ใช่ นะครับยืนยัน นะครับก็คือต้องมีการคุยกันต่อไป ไอ้หกข้อนะมันอาจจะจบเดือนหน้าก็ไม่รู้นะครับ แต่อย่างน้อย นะครับมันการหยุดยิงเนี่ยมันทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้รับผลกระทบจนกระทั่งเสียชีวิต จะให้เวทีนั้นมาคุยในเรื่องนี้ท่านก็จะกลับถ้าผมคุยท่านก็จะกลับมาด่าอีกว่าทำไมไม่ถามกองทัพ นะครับ ก็นี่ไง ก็ให้กองทัพคุยไง ให้มีส่วนร่วมเพราะนั้นถ้ากองทัพยังคุยไม่จบมันก็ไม่จบ
แสดงว่าที่พวกท่านให้หยุดยิงก็เพื่อภาษีถูกไหมภาษีมันมัด
ไม่ใช่
อยู่ในวันที่สองเนี้ย
ไม่ใช่ก็บอกแล้วไงก็ว่าทั้งด้านการต่างประเทศด้านเศรษฐกิจนะทุกเรื่อง นะครับก็บอกอธิบายมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับก็อยากให้เข้าใจ ก็แม่ทัพเขาคุยกันอยู่นะครับแม่ทัพคุยกันอยู่ก็บอกแม่ทัพว่าก็คุยไปจนฝ่าจะรู้เรื่องนะครับถ้าไม่รู้เรื่องก็คุยไปเรื่อยๆไอ้ยิงก็ยิงกันต่อไปเขาตอบเขายิงมาเราก็ตอบโต้ไปไม่ใช่ว่าเราหยุดยิงเขายิงมาเรานิ่งเฉยไม่ใช่ ก็ทำไปทั้งสองอย่าง
แล้วก็ย้ำนะคะว่าถ้าเขายิงมาเราก็ยิงตอบโต้ไปไม่ใช่ว่าเรานิ่งเฉยหรือว่าหยุดยิงแล้วจริงๆแล้วก็อธิบายเหตุผลให้กับสื่อมวลชนรับทราบว่ากรอบการพูดคุยเมื่อวานเป็นระดับผู้นำส่วนการเคลื่อนย้ายอาวุธการถอนกำลังจะเป็นระดับผู้นำเหล่าทัพในพื้นที่ไปพูดคุยกัน
อืม ครับ
ส่วนการประชุมครม.ที่ผ่านมาครับล่าสุดคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนเก้าโมงเช้าที่ผ่านมาก็มีการประชุมนะครับการเลื่อนการพบหน้ากันของกองทัพเนี่ยกองทัพบกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเองว่าเขาจะไปประชุมกันเมื่อไหร่ส่วนไหนส่วนครม.ก็เน้นย้ำเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่าให้กองทัพตรึงกำลังไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเพื่อเป็นการรักษาอธิปไตยของประเทศและเรื่องของการที่มีการละเมิดการหยุดยิงตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาตอนนี้รัฐบาลไทยเนี่ยเตรียมแจ้งให้กับผู้สังเกตการเมื่อวานนี้ก็คือมาเลเซียจีนสหรัฐได้ทราบว่ากัมพูชาละเมิดคำสั่งหยุดยิงและเลยจะต้องส่งเอกสารไปว่าละเมิดแบบไหนแล้วก็ละเมิดเมื่อไหร่อย่างไรบ้าง
เหตุที่ยังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงรัฐบาลไทยโดยเฉพาะที่ประชุมครม.เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับย้ำให้กองทัพปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนไทยอย่างเต็มที่และยังคงตรึงกำลังไว้ก่อนจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นการรักษาอธิปไตยของประเทศไทยและดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆครับ มีคำแนะนำครับโดยเฉพาะรัฐบาลไทยครับก็คือจะแจ้งให้กับผู้สังเกตการณ์ซึ่งรัฐบาลไทยก็จะทำเอกสารส่งไปครับว่ายังมีการละเมิดการยิงหลังเที่ยงคืนในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเราเดินแนวทางกองทัพแบบสุภาพบุรุษไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจทั้งทางอากาศทางบกหรือว่าทางใดก็แล้วแต่เราทำงานในลักษณะกองทัพที่มีความเป็นสุภาพบุรุษทางการทหารจะเห็นได้ว่าเป้าหมายต่างๆของกัมพูชาในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับเราไม่เคยลงในจุดของพลเรือนในทางกลับกันอย่างที่ประจักษ์เป็นหลักฐานไปทั่วโลกนะครับว่าเราโดนกระทำมาอย่างต่อเนื่องครับ
อีกสองเรื่องนะครับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เรื่องการจะย้ายกลับไปบ้านของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวรอสบทกแถลงก่อนว่าปลอดภัยถึงกลับบ้านได้
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วขอตัดสลับไปดูภาพบรรยากาศสดๆนะฮะที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลมีการแจ้งสื่อมวลชนแถลงด่วน
ตอนเที่ยงสิบนาที
ด่วนตั้งแต่สิบเที่ยงสิบนาทีที่แล้วจนถึงตอนนี้เที่ยงครึ่งนะฮะ
เที่ยงครึ่ง
ยัง
ยังมีแต่เก้าอี้
ประกอบ <laughs> ประกอบกำลังกันไม่เสร็จ <laughs> ไม่เป็นไร
แล้วเชื่อไหมทุกเพจอ่ะก็รอไลฟ์หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ครับ
แล้วคนก็เข้าไปคอมเมนต์ด่วนกี่โมงด่วนยังไง
อืม
มีแต่เก้าอี้คนแถลงไปไหนตามรายงานแถลงตามรายนามแถลงอ่ะคุณภูมิธรรมคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีต่างประเทศพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมจะมาเป็นผู้แถลงแต่ว่าตอนนี้หรือยังประชุมไม่เสร็จ
เออ
ครม.ก็ไม่รู้
แต่แต่เขาแจ้งว่าด่วนนะนี่เราขึ้นด่วนใหญ่ไฟกระพริบให้เลย ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าเขาด่วนแล้วเมื่อไหร่เราจะตัดเข้าไปให้ด่วนเหมือนกัน
รอไปก่อน อ่า